ครับ สวัสดีครับ ร้านเรืองชัยมอเตอร์ พบกันอีกครั้งนะครับกับเซลล์ปิยะครับ วันนี้ผมมีสินค้าใหม่มานำเสนอนะครับ เป็นรถไถ นิวฮอลแลนด์ ที ที สองจุดห้าศูนย์ ครับ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับลูกค้า ตัวนี้ กำลังแรงม้าอยู่ที่ สี่สิบเก้า แรงม้าครับ มาดูครับ คานจะเป็นคาน นาน้ำนะครับ ลูกค้า แบบเพลาตั้งครับ มีกระบอกช่วยเลี้ยวให้ครับ ส่วนด้านหลังนะครับผม ตัวนี้ทำมาใหม่ครับ เป็นเพลาตรงนะครับ ด้านหลังครับลูกค้า ขนาดยางครับ รถรุ่นนี้สำหรับลงนาน้ำนะครับ ลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ครับ ร้านเรืองชัยมอเตอร์ สวัสดีครับ